สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนเมษายนนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เลย ไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ The Universe หรือว่าจริงๆเป็นก็คือ The World นั่นแหละนะจ๊ะ The Universe อืมนี่ถูสวยไหมไพ่สำหรับนี้ค่ะ เอ่อภาวะของคุณค่ะ ตอนนี้ ความเป็น The World The World เนี่ยมันเป็นภาวะที่ว่าไม่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความรักใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นของคุณณปัจจุบันเนี่ย คุณมองมันเป็นอันดับสอง ของชีวิต นะคะ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณมองว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นอยู่อยู่ใน status ที่ว่าอาจจะแบบเข้าใจพอใจกับมันกับการที่ อยู่ในสถานการณ์ของรักกันชอบกัน แต่ว่า ให้อิสระแก่กันก็ได้ The world เอ่อ the uni the universal the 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 world เนี่ยใบเนี้ยมันตัวแทนว่า the world เป็นความหมายที่ ลักษณะคือการพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ยังพอใจอยู่ นะคะ ดูว่าหรือเอาง่ายๆว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ไกลห่างไกล รู้สึกมันห่างไกลกับคนรักคู่ครองอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมแต่มันเป็นไพ่พลังงานอะแต่มันเป็นความเป็น the world อะบางทีมันเป็นภาวะที่เหมือนกับแบบ อาจอยากมีโลกส่วนตัวในบางครั้งในบางคนนะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ Hierophant ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะเอ่อ สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้า ความสัมพันธ์ตรงนี้ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ความสัมพันธ์ตรงนี้ มันมีอะไรบางอย่างที่เขาพูดออกมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเขากำลังเข้าใจคุณผิด แต่คุณก็ยังไม่อยากจะพร้อมอธิบายอะไร เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Fool ด้วย เนี่ยว่าแบบเออฉันก็ไม่ไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรยังไงในตอนนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะบอกเขาก็คือคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ที่เขาคิด แต่คุณก็ยังยินดีพร้อมที่จะไปต่อ ความสัมพันธ์ของพวกคุณคือมันมีเหตุอาการอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรักคู่ครองของคุณเข้าใจอะไรในตัวของคุณผิดไป นะคะ แล้วก็ The Hermit แต่โดยรวมของสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ The Hermit มันมีความรู้สึกที่ว่ามันเหมือนมันไม่มี passion กันเท่าไหร่ เหมือนกับว่าก็อยู่ๆไปในความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่ามันไม่มี moment อะไรที่มันดีเลย มันดูเงียบๆนะ ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ อืม อ่ะโอเค King of Wands นะ อือฮึ มันยังมีความสุข อยู่ในบรรยากาศรอบๆของความสัมพันธ์อยู่บ้าง ที่ทั้งคุณและเขายังสามารถหยิบเอามันมาใช้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะ อืม อืมนะคะ ส่วนใครที่เป็นคู่ครองคนรักกันบ้านเดียวกัน เป็นแฟนกัน คุณมีภาวะที่มีความรู้สึกที่ว่า เป็นไพ่ไฮโลแฟนต์นะนะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คุณอยากจะทำ คุณอยากจะอยู่แค่นี้แหละนะคะ ไม่อยากทำผิดนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าคือการอยากอยู่กับบ้าน อยากทำอะไรในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครคนหนึ่งได้รับรู้ อืม ตอนนี้คุณอาจจะถูกเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่ง คุณต้องการเหมือนจะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เขารับรู้ คุณ คุณถูกเข้าใจผิดนะ อืม ขออีกสักใบได้ไหมชาวราศีกันเจออะไรกันมา The Sun ค่ะ โอ้ย ก็ไม่แย่ ความสัมพันธ์ยังสามารถประคับประคองไปได้อยู่นะ ไพ่ The Sun เห็นไหม เออ คือไพ่บอกว่า โชคกำลังเข้าข้างคุณแล้ว สิ่งใดที่เขาเข้าใจผิดในตัวคุณ มีเกณฑ์ที่เขาจะรับรู้ได้ เริ่มรับรู้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะดูแล้วเหมือนเหมือนขึ้น มันขึ้นขึ้นลงลง อีกวันหนึ่งเขาไม่น่ารักกับคุณ เขามองคุณในทางที่ไม่ดี แต่พออีกวันหนึ่งเขาก็กลับมาดีกับคุณนะคะ เป็นภาวะแบบนี้ อืม แต่ไพ่ The Sun มามันคือมันยังดีนะ มันยังมีโอกาส ใครที่เป็นคู่ครองกันมีเกณฑ์วางแผน อยากมีลูกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะ เอ่อ ไม่ว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็น แอล จี บี ที คิว หญิงหญิงชายชายอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีการรับลูกหมามาเลี้ยงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ หรือบางคนถ้าเป็นคู่หญิงชายก็คืออยากมีลูกวางแผนกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ห้าถ้วย แล้วก็ The Moon นะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ Prince of Wands อือฮึ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ถ้าตอนนี้ ถ้าชาวราศีกันลัคนากันเอานี้ก่อนนะ ให้ชาวสองมาดูนะ ถ้าชาวสองมาดู ถ้าคุณไปไปเป็นฝ่ายกระทำเขาชาวราศีกัน ตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเหมือนโดนคุณหลอก โดนคุณเก็บเอาไว้เฉยๆ ในความรู้สึกของเขา The Moon เนี่ยนะคะ เป็นภาวะแบบ อืม นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ชาวราศีกันลัคนากันคุณกำลังโดนคนคนหนึ่งกระทำอะไรกับคุณบางอย่างอยู่ คนคนนี้ยังไม่คิดที่จะจริงจังอะไรกับคุณนะคะ อ่า เขายังไม่คิดที่จะจริงจังอะไรกับคุณ อือฮึ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ได้ เพราะว่าความรู้สึกดีๆเก่าๆที่เคยมีต่อกัน มันทำให้เขายังอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม แต่อีกกรณีนึงก็คือว่าเนี่ย เหมือนเขาเริ่มประมวลผลเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมา แล้วมามองดูแล้วว่า เราควรจะอยู่ในขอบเขตตรงไหนกับความสัมพันธ์นี้ดี เพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นักนะคะ อืม อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ Queen of Wands เจ็ดถ้วยค่ะ Queen of Swords Strength อืม มีเรื่องของคนเก่านะ ชาวราศีกันลัคนากันนะ อืม คนเก่าคิดถึงคุณนะคะ อ่า คนเก่าคิดถึงคุณ นะคะ อือฮึ นึกถึงคุณด้วย นะคะ ยังอาจจะมีมาส่องอะไรคุณอยู่บ้าง The Empress อ่ะ อันสุดท้าย Judgment เห็นไหมล่ะ เนี่ย อืม อ่ะ ภาวะ ของคนเก่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ คนเก่าหรือใครก็ตามนะที่คุณหยุดความสัมพันธ์ไป เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีสถานการณ์ของทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่มีอยู่ มันมีเหตุที่จะต้องเป็นปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย นะคะ แต่บอกเลยว่าคุณจะเนื้อหอมมาก ชาวราศีกันลัคนากัน มีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ นะคะ สถาน โดยสถานการณ์ทั่วไปเนี่ย ชาวราศีกันลัคนากัน ตัวคุณเองคราวนี้คุณจะเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางบ้างแล้ว เป็นคนที่ทั้งคนที่มีอยู่อยู่ๆเขาก็มาสนใจในตัวคุณจากที่ไม่เคยสนใจ แล้วก็จะมีคนเก่าหรือใครคนหนึ่งที่เข้ามา อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีท่าทีที่เคยชอบคุณ แต่อยู่ๆมาชอบคุณ มาทำให้คุณรู้สึกดี มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คน คนคนหนึ่งอ่ะ ที่คุณอยากให้เขามาสนใจคุณอ่ะ เขาเกิดอาการหึงหวงอะไรบางอย่างกับคุณ เพราะว่ามีคนใหม่เข้ามานี่แหละ มันเกิดการแบบแย่งชิงกัน มี challenge เล็กๆ ในเรื่องของหึงหวงกันนะคะ ในปักนี้ อ่า ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ อืม บางคนอาจจะไม่ได้ถึงขนาดมีเหตุ มีเรื่องราวหึงหวงกันรุนแรง แต่อาจจะเพียงแค่ว่า คนเก่าของคุณเนี่ย ที่คุณเลิกไปแล้วอ่ะ เขามาส่องคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำเหตุ ทำเป็นเหตุให้แฟนใหม่เขาอะ หึงหวง นะคะ อืม มันอาจจะนิดๆหน่อยๆ อย่างที่บอก มันต้องดูไปตามพื้นดวง ว่ามันกระทบดวงคุณมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง นะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานหน่อยจากของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้เท้าค่ะ King of Swords แล้วก็ Prince of Pentacles อืม ยังไม่ได้งานตาม ตาม ตามที่หวังที่คิดไว้ แต่ยังได้อยู่ไง นะคะ ยังได้อยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีงาน เอ่อ เขาเรียกว่ามีงานเป็น second job job ที่สองเข้ามานะคะ แต่บอกเลยว่าคุณอาจจะมีภาระหน้าที่เรื่องงานเพิ่มขึ้น นะคะ แต่เป็น คิงถือดาบอะ คิงถือดาบที่นี้ภาระขึ้นแต่เงินอาจจะยังไม่เยอะขึ้น นะคะ อืม หก เจ็ด เจ็ดไม้เท้า มันเหมือนคุณมีคู่แข่ง ในที่ทำงาน มีคู่แข่งในช่วงนี้ ฉะนั้นคุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้ตัวเองดูน่าสนใจมากขึ้น เพื่อให้ชนะคู่แข่ง นะคะ อืม อืม อ่ะ การเงินของชาวราศีกันลัคนากัน เก้าเหรียญ สองดาบ เวลามีเงินเข้ามาทีไรค่าใช้จ่ายรออยู่เลย นะคะ อืม แต่ก็มีเงินไม่ขาดมือหรอก นะคะ ยังมีเงินไม่ขาดมือ แต่ว่ามันเป็น Ace of Wands เนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นแบบ ไม้ ไม้เท้า ไม้เท้าแล้วเป็นสองดาบอีก มีภาระหนี้สินอะไรบางอย่างอยู่ด้วย ที่เราต้องจำใจที่ต้องจ่าย บางสิ่งบางอย่างเป็นหนี้สินที่คุณไม่ได้ก่อขึ้น ไม่ได้ทำ ก็ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ก็ safe safe กันให้ดี มีเงินเข้าอยู่ มีเงินเข้าอยู่นะคะ โชคลาภยังไม่มี นะคะ อือฮึ อืม อ่ะ มาดูกันที่คนโสดจากชาวราศีกันลัคนากันค่ะ อ้าว Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ending and Being เนี่ย อ่ะ หนึ่งเหรียญคืออะไร มี จะมีคนใหม่เข้ามานะ อ่า ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย เป็นไปได้ว่าจะมีใครเข้ามาแบบ ดูแล ดูแลเรา นะคะ รู้สึกดีกับเรา เข้ามาดูแล take care บางคนเจอสายเปย์ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นแค่เหรียญ เป็นหนึ่งเหรียญ เขาเข้ามาเพราะว่าคุณสวย คุณหล่อ คุณดูดี คุณโปรไฟล์ดี เขามองว่าคุณเหมาะกับคุณ เข้ากับคุณได้ เขาไม่ได้มาเพราะว่าพรหมลิขิตเลย ถึงเธอจะจน ถึงเธอจะไม่สวย ถึงเธอจะอ้วน ถึงเธอจะผอม ถึงเธอจะแก่ ถึงเธอจะดำ ถึงเธอจะไม่หล่อ ฉันก็รักเธออย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อืม เขามาด้วยเหตุและผลอะ สถานะไม่ชัดเจนจ้ะ สี่เหรียญ โอ้ยใช่สี่เหรียญนะ ทุกคนเห็นใช่ไหม ถ้าเป็น Rider Waite ก็คือคนกอดเหรียญ รักตัวเองไว้ด้วยนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ โฟกัส ไพ่บอกว่าโฟกัสให้ถูกจุดกับเรื่องความสัมพันธ์ตรงเนี้ย โฟกัสให้ถูกจุดคืออะไร คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถูกปะ อ่า จุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์นี้ที่คบอยู่กับคนเนี้ย คุณต้องการอะไร โฟกัสให้ถูกจุด แล้วไปจุดนั้น ไปลองหาคำตอบ มันได้คำตอบตามที่คุณต้องการไหม ถ้าได้ ถ้ามันใช่ ถ้ามันดี มันเป็นคำตอบที่ฉันต้องการ ก็ไปต่อ นะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ เราต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะ เราต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะ คนมีคู่ชาวราศีกันจ้ะ ดูสิ Inner Goddess อ่า ใบหนึ่ง The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ไพ่สามเหรียญ ช่วงนี้หาเวลาไป เอ่อ สร้าง passion ให้กันหน่อย นะคะ ไปเที่ยวไปพูดคุยเจอกันนะคะ ไพ่สามเหรียญอีก อือฮึ ใกล้ชิดกันด้วยในช่วงนี้นะคะ พยายาม หาเวลาคุยกันหน่อยเยอะๆนะคะ หรือว่าพยายามแบบ หาเวลาเจอกันไปท่องเที่ยวกัน มันจะทำให้บรรยากาศในครอบครัวหรือว่าบรรยากาศในการเป็นแฟนกันเนี่ย ความตึงเครียดต่างๆที่จะนำมาซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องทะเลาะกัน มันจะเบาบางลงในช่วงนี้ เพราะมันมีเหตุที่จะระหองระแหงกันอยู่นะคะ เป็นปัญหาแบบปัจจุบันทันด่วนก็ต้องระวัง นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดมาได้เลยเป็นลิงก์แบบ ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ แอดไลน์มาถ้าเกิดว่าไม่เจอชื่อมันยาวเนาะ บางคนเข้าใจ แต่ว่าชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะ อ่ะ แค่มันเป็น underscore แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ แต่ก็มีลิงก์ให้กดข้างล่างนะ โอเค ทุกคน โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ